สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Vex คราวที่แล้วคราวที่แล้วเล่น part แรกไปตาย <laughs> เราจะไม่พูดถึงมัน ตายยี่สิบสามสิบตัวจะไม่พูดถึงมันเลย เอาวันนี้เรามาต่อกันต่อในเกม คราวที่แล้วถึง part ไหนวะ act หนึ่งไปแล้ว act สองมาแล้วห้านาที act สาม act สี่สามนาที act ห้าเอา act ห้ามั้ง มีกี่ act ไม่รู้อะ มีใครรู้ไหมบอกผมหน่อย act สองอี act ห้าอันนี้ทำอะไรเนี่ย อึ๊บไปตามลูกศรบาย เออ เหมือน มีความรู้สึกว่า ผมจะพลาดอะไรบางอย่าง ดัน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 โอ้ยกล่องแม่งโคตรแข็งแรงแม่งไม่หล่น Open Black Block the file key ต้องใช้กุญแจ โอ้ โอ้ ดัน อ๋อคีย์อยู่ข้างล่างเห็นแล้วจะลงไปเอาไง ลงไป แล้วไงต่อ เก็บอ๋อ อ๋อรีบไปสินะ อ๋ออ๋อ ดีแค่แรกๆนะเนี่ย ไหนไหนไหนเราจะว่านี่แหละนี่แหละ เออปิดปากปัง ไป ไปไปไป เร็ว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 อึ๊บ อ่าอ๋อ เอากุญแจมาเปิดบล็อกว่างั้นเถอะ ใจร้ายว่ะอ๋อ ข้ามไปได้ไหมโกงโกง ถามเลยโง่ๆถ้าเขาข้ามได้ก็คงอ่ะ ลงไปดิ ไม่โดนแข่งเป็นอ่ะ ไม่โดนหนามันซะหน่อยทำไมตายเลยเนี่ย เออ ลง มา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 อ่ะ มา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 กูมาแล้วเร็วๆ เออเออเออ ไปไหนดีข้างข้างบนไม่ได้ กุญแจสินะ อ้าว แล้วกูจะแปลยังไง นี่กุญแจกุญแจกุญแจอยู่นี่กุญแจกลับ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  กลับ ไม่เอ้ย เจ็บไฟเจ็บไฟไม่ได้ด้วยเจ็บไฟไม่ได้อ๋อมีอยู่ข้างบน อืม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 อ๋อ โอ้เกียร์ดีเด้ง อืมอืม อ๋อ สิบห้าตัวผ่านไปแล้วนะครับ อ่ะอ่ะ มันจะวางสลับกันทำไมเนี่ย เออ ค่อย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 ๆนะค่อยค่อยค่อย อ่ะ เออเออเออดีดีดี ไอตัวนี้คงทำบาปคงมักชาติชาติก่อนคนทำบาปไปแก ชาตินี้เลยต้องตายเอาตายเอา ถอนหายใจยาวๆ ตายตลอดตายตลอดให้มันได้งี้ดิ เอออีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเอ้ยกูผ่านแล้ว แอกห้าผ่านไปได้ยี่สิบสองคิวนะครับ อ๋อมันมีเวลาด้วยว่าถ้าเกิดว่า อะไรนะเนี่ย สีทองใช่ไหม คือต้องแค่หนึ่งนาทีแล้วเราสามนาที เศร้าใจ มีต่อลมด้วย ตรง อ้า กูว่าแหละ เอ้ย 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 อ้า มันต้องลงมาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ ไม่ได้ ไปเลย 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 แม่งอยู่ในน้ำบังคับยากอ่ะ อ้า ไปไหนดีไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่ผ่านแล้วผ่านแล้วมีอะไรมีอะไรอ๋อกุญแจอยู่นี่ แล้วไงอ่ะ อ้า เก็บกุญแจนี้ แล้วก็ต้องมาทางนี้โอ้กระโดดอ้า อ้า อ้าไม่ถึง อ้าน้ำแข็งจะหมดน้ำแข็งจะหมดน้ำ อ้า ยัง เก้าตัวก็ไปแล้วเร็วเร็ว เชียเปิดได้แล้ว แล้วไงอ๋อ checkpoint อยู่นี่ อืบ อืบ อ๋อ อ่ะ อืบ อืบ กูจะขึ้นไปไงอ๋อเออ เออ เห็นซากไหม ซาก อืบ อืบ อ่ะ แขนขาเราเห็นแขนขาอ่ะ อ่ะ ตายเอาตายเอา เออดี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  เออดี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  ความจริงเกมมันก็ไม่ยากอะนะ อ่ะโดนหนีบ ไส้แตก อ่ะโอ้ยสูง เอออีกนิดหนึ่งเออเออ น่าจะอยู่พักก่อน เออ บางทีก็เหนื่อยนะกับการเล่นอย่างนี้ เกมมันก็ไม่ ต้องเออ สิบเก้าตัวแล้วนะครับเราจะมีด่านไหนไหมที่เราผ่านแล้วเราไม่ตายซะ ยี่สิบตัวอ้ ไอ ไอ ขึ้นไปดิ ขึ้น ขึ้นขึ้นไอไอ เล่นทีตัวเกรงไอ เล่นทีตัวเกรงที ขึ้นไปดิมึงเลิกกันเลยมึงเลิก ดูสิว่าจะถึงสี่สิบตัวไหม ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่แล้ว สรุปเดี๋ยวตกเหวแม่งตรงเนี้ย อะไรวะ อีกนิด เฮ้ย พักก่อนแล้ว ไอ้ ไปไงวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ยี่สิบเก้าตัวแล้วยี่สิบเก้าตัวแล้ว โอ้ยแสดงว่าไม่ได้ต้อง ขึ้นข้างหน้าแน่เลย ไอ้ โอ้ยข้างหน้าก็ไม่ได้ไปไงวันนี้ โอ้ย เวนเอ้ย อ๋อ อ๋อ เจ๊กูผ่านแล้วแล้ว กูจะตายก็เรื่องของมึง ปิ้ว ไอ้ นี่เช็คพอยอยู่นี่อ้าว อ้าว อ๋อ ไอ้ปีฟ้า เออ อ้าว แล้วกูจะไปยังไง ค่อยๆกระตือ อ๋อ แล้วไงอ่ะคือ กระโดดก็ไม่ได้ เอา หมดแม่งก็ผ่านก็ผ่านได้ไง เออ สี่สิบสองตัวแล้วนะครับ เอ้ย เอ้ย โอ้ย ใจเย็นๆมา มาเอาจริงแหละสี่สิบห้าตัวแหละรู้สึกตายเยอะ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 เกินไป มามา นี่นี่นี่ ไปไงต่อวะเนี่ย มันต้องแบบเมื่อกี้นี้ อ้าย เร็วไปไหน ไอ้ ต้องค่อยๆสินะค่อยๆแล้ว มา มามา มามามากูรอดแล้ว เอ๊ะกุญแจอยู่ข้างล่างกุญแจอะไรอ๋อกุญแจข้างล่างกูไม่โง่หรอก เย้ มาสักที แอกโคกผ่านไปแล้วไงหกนาที อับอายประชาชี แอกที่เจ็ด มาโอ้ยใจละโอ้ ย่อหดได้ด้วยแต่เราต้องไปตอนนี้ อ่ะเอ้ยเสียวอ่ะ ต้องไปตอนที่มันเล็ก ต้องไปตอนที่มันเล็กๆสินะ นี่ได้กุญแจ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เอ้ย แล้วไงต่อบ้านเออ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อ๋อต้องเหวี่ยงตัวขึ้นไปหรือเปล่าวะ อ้าย เออต้องเบี่ยงตัวขึ้นไปแน่เลยอ่ะ หรือเปล่าวะ อ๋อนี่นี่กุญแจอยู่นี่ เอ้ยอีน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่อีกแล้ว โอ้ เต็มเต็มหัวกระบาลโดนเฉาะเอ้ย ไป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  อ้าเราประสานงา กูจะไปยังไง กูจะไปยังไงกูจะไปยังไงรอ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 มึงไม่รอเลยอ่ะ มึงสั่งสัตว์อ้า มึง จับรอเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไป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  เออ เออเออ จะไปยังไงเนี่ยฮะกูจะไปยังไงเนี่ย เออ หยุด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 เลยหยุดเลย หรือว่าต้องรอน้ำแข็งหมด อ๋อ อ๋อ อ๋อไอเวนอีกนิดเดียว อีกนิด อีกนิดเดียว ไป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  ไปไงเนี่ย อ๋อ เออเนาะลืมไปว่าเกาะข้างบนได้นี่หว่า นี่นี่อ่ะ อ่ะ ยี่สิบสองตัวอ้า เฮ้ยกูไปลงกูรอดไปได้ เอ๊ะเด้อ้าโอ้ยนิดเดียวเออเออดีเออดีตายแล้วเออดีเออดี เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว อ้า อ้า เดี๋ยวนะ โอ้ยน้ำแข็งมีเวลาด้วย เจ๊กูผ่านไปแล้วกูผ่านไปแล้วกูผ่านมาแล้ว มีด้วยอ่ะ เร็วดีเร็วเออผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว อ้าอีดาวกระจายบ้า นี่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  วิ่ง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  อ๋อ ไอ อืมอืมขึ้นเนี่ยเดี๋ยวโอ๊ยหล่น ขึ้นเนี่ยวะ เออ อ้า ดาวกระจายเต็มหน้าเลย อ๋ออ๋อกระตุกโอ้ยเป็นอะไรเออ เออ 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 กูรอดแล้ว ข้างล่างมีอะไรข้างล่างไม่ต้องมีอะไรอ๋อกุญแจสินะเออ ลงมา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 โอ้กุญแจอยู่นี่อือ ขึ้นไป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 ขึ้น ไปไหนต่อ กูผ่านแล้ว ยังยังยัง ยังมี act ที่แปด ตกลงเกมนี้มันมีทั้งหมดกี่ act เนี่ย ไม่มีใครรู้สิดางคงต้องรอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงพอไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันภายในกัน อีกทีที่คลิปหน้า ตอนนี้ act เท่าไหร่ละ act ที่แปดนะ act ที่แปด ตกเหวไป เอออะไรประมาณนี้ แล้วเรามาดูกันต่อไปว่าอีตัวนี้มันจะตาย กี่รอบ คือรู้สึกว่ารอบนี้มันตายเยอะมากอ่ะ คือเราคลิปนี้ที่ทำอ่ะ นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ